สำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการใช้ภาษาเนาะแล้วถามว่าข้อใดไม่เหมาะจะเป็นญัตติการโต้วาที อันดับแรกต้องรู้จักก่อนว่าญัตติคืออะไรนะคะ ก็คือเป็นหัวข้อนี่แหละนะคะ หัวข้อในการโต้วาทีญัตติ ในหัวข้อใดที่มันไม่เหมาะนะคะกอไก่คือเรียนต่อโททันทีดีกว่าลองทำงานสัก 2 ปีแล้วค่อยเรียน ขอไข่ฝึกทักษะในสายอาชีพโดยตรง ดีกว่าปักธงเรียนสายสามัญ คอควายศาสนิกชนที่นับถือพุทธ จิตใจบริสุทธิ์กว่านับถือคริสต์ งองูเพิ่มชั่วโมงพักในที่ทำงานดีกว่าให้ทำงานรวดเดียวอ่ะให้เราคิดก่อนนะคะว่า ข้อไหนดีนะคะอ่ะให้น้องๆด้วยนะคะ น้องๆมัธยมด้วย แล้วก็พี่ๆที่จะสอบคุณครูที่จะสอบตำรวจด้วยนะคะ อ่ะข้อนี้นะคะ ถ้าดูง่ายๆเลยก็คือ ข้อไหนคะ ข้อคอควายนะคะ เพราะว่าคอควายเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับศาสนา นะซึ่งศาสนาหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับอะไรที่มันเซนซิทีฟเนาะต่อจิตใจต่อศาสนาเนี่ยไม่ควรนำมาเป็นญัตติในการโต้วาทีเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบเป็นข้อคอควายนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าใครตอบถูกบ้าง